รุ้งกินน้ำสองอันเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกมาก มาเกิดขึ้นที่วัดหลักสี่บ้านแพ้ว แดดออกฝนตก เสร็จแล้วก็มีรุ้งกินน้ำอันแรก แล้วก็มีอันที่สองตามมา ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย เกิดมา
ไปรุ้งกินน้ำ
รุ้งกินน้ำสองอัน สวยมาก ถ้าเห็นด้วยตาเปล่า สวยกว่าในกล้องเยอะแยะมาก สวยจริงๆ และพารุ้งกินน้ำแล้วฝนไม่ตกเลย ไม่มีฝนเลย สวยมากๆจริงๆ ฝากช่องธันวาด้วยนะครับ ตอนเวลาห้าโมงห้าสิบห้านาที มีสองเส้น ตอนแรกเวลาห้าโมง แล้วก็ตอนนี้ หกโมงสิบห้าก็ยังกินอยู่ ยังเห็นชัดอยู่ สวยมากจริงๆ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย สุดยอดมาก ธรรมชาติสวยมาก
มองด้วยตาเปล่า
สุดยอดจริงๆ อาจในกล้องอาจจะไม่ชัด ขอบคุณมากครับ